ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันมั้งไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกัน
ก่อนลงมือทำนะคะต้อง
ครับ
save นิดนึงค่ะไม่ให้ชุดของเราเลอะเทอะนะคะเดี๋ยวนนท์จะหมดหล่อนะคะ
อ่า โอ้ครับ
ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนค่ะคุณผู้ชม
ขั้นตอนแรกเราเริ่มกันเลยที่แป้งนะครับ
ใส่ผงฟู
เราก็ ใช่อ๋อ
ในแป้งเลยค่ะ
ใส่ผงฟูนี่เลยใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องคนให้เขาเข้ากันด้วย
อืม
ก็คือคนใช้ตะกร้อค่อยๆคนให้เขากระจายตัวเข้ากันทั่วๆ
อ่า
ประมาณนี้นิดนึงให้เขาเข้ากัน
แค่นี้เหรอ
ใช่แล้วก็วางพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะใช้เนยจืดเนี้ยไปตีในเครื่อง พอตีจนเนยอ่ะมันกระจายตัวแล้วก็แบบ
ได้ครับ อ่าฮะ
เป็นเนื้อเดียวกันฟูขึ้นนิดนึงเราใส่น้ำตาลทีนี้ตอนใส่น้ำตาลเนี่ยเราไปแล้วก็รอให้มันแบบฟูแบบว่าเปลี่ยนจากสีเนยเป็นสีแบบขาวอ่อนๆแบบเหลืองอ่อนๆแบบเกือบขาว
อ๋อ ได้ครับ อ๋อ
ทีนี้เนี่ยมันก็ถือว่าฟูแล้วพอฟูแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไข่ค่ะวันนี้เราใส่ไข่3ฟองเวลาน้ำนนใส่ไข่นะต้องค่อยๆใส่ทีละฟอง
อ่า
ส่วนที่แบบสำคัญที่สุดของการทำ butter cake นะคะก็คือแป้งของเราเนี่ยจะอยู่ตัวแล้วก็จะขึ้นฟูแน่นเนียนผสมเข้ากันก็คือขึ้นอยู่กับตอนการใส่ไข่ขั้นตอนนี้แหละค่ะ
อืม อืม ต้องระวัง
พอใส่ไข่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่แป้งที่เราผสมกับผงฟูไปแล้วเนี่ยค่อยๆใส่ลงมา
เออ ครับ อืมครับ
ทีนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อเริ่มข้นแล้ว แล้วก็ใส่สุดท้ายใส่ช็อกโกแลตชิพแล้วก็คนให้เข้ากัน
อืม ครับ อ่า
อะไรคะ
แบบมันเลอะครับมันเลอะใต้ถ้วย
แล้วก็เดี๋ยวเอ็มจะสอนวิธีการทำพิมพ์นะคะ
ครับผม ครับต่อเลยครับผม
พิมพ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะใช้แบบนี้ค่ะ
ครับ
ที่แบบเอาไว้อบแบบ butter เลย
อ่า
ทีนี้เนี่ยเวลาเตรียมพิมพ์นะคะคุณผู้ชมคะต้องจะใช้แปรงนะคะ ทาไปที่เนยให้เขาแบบมีความมันนิดนึงค่ะนนท์ดูดีๆนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
พี่เอ็มทำให้ดูและห้ามทำผิดนะคะ
โอ้โหกดดันมากครับผม โอ้ยโหมดนี้ผมเริ่มกลับมาไม่มั่นใจเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทั้งที่มันดูไม่ยากเลยนะ
ทาทั่วๆเลย
ถ้าเราทามันก็จะติดกระทะถ้าเราทาไม่ดี ใช่ไหมฮะถ้าเราทาไม่ทั่วไม่พอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถูกต้องเขาเรียกว่าพิมพ์ค่ะไม่ได้กระทะ
อ๋อขอโทษครับผมขอโทษแทนธนนท์ด้วยนะครับ
<laughs>
ธนนท์มันไม่ค่อยรู้เรื่องนะธนนท์
อันนี้
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็คือใช้แป้งอเนกประสงค์ใส่ลงไปให้แป้งเนี่ยเคลือบในข้างในพิมพ์ทั่วๆนะคะ
อ่า
เขย่าไปร้องเพลงไปก็ไม่ว่าอะไรนะคะเพราะเราเป็นนักร้องอยู่แล้วเต็มที่เลย
ได้ครับผม รักมาก่อนใครเออ รักไหม
เสร็จแล้วก็เคาะ
เล่น ได้นี่อยู่ไหมฮะอยู่
ติดแบบ นิดเดียวพอ
อ๋อเคาะมุมเคาะด้วยมุม
ประมาณนี้ประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปดีกว่าเนอะ
เพลงเลยครับผมขั้นตอนต่อไปเลยครับผม
เทลงไปในพิมพ์เลยอย่างนี้อย่างนี้นะจ๊ะ
เฮ้ยเทแล้วเทแล้ว
สังเกตของเชฟนะคะเนียนแบบนี้ค่ะ
ได้ครับ นี่สังเกตของนนท์นะครับ
ยังไม่ได้ปาดนะคะ
อ๋อยังไม่
ปาดก่อนนะคะ
ปาดนี่เลย
ก็คือเราจะค่อยๆให้แบบความสูงความหนาของเขาเท่าๆกันทั้งพิมพ์นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไป
เฮ้ยดูดีอ่ะ
อบ
ดูผมดิ
เข้าเตาอบเลยนะเตาอบเนี่ยก็จะใช้อุณหภูมิ
ได้ครับ ดูดีเนอะ
ดูดี
ครับ
180 องศานะคะเป็นเวลา
ครับ
45 นาทีค่ะ โอเค
ดูจากลีลาของแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับลีลาท่าทางนี่ไม่ใช่เล่นเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าในการทำ butter cake chocolate chip หน้าตาจะเป็นอย่างไรต้องมาลุ้นกันในช่วงหน้าครับเดี๋ยวตอนนี้ผมให้คุณผู้ชมไปพบกับความอร่อยที่ห้ามพลาดเลยครับในช่วงของ Here Recommend ช่วง Here Recommend สัปดาห์นี้นะครับผมยังคงทำหน้าที่เดิมครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความอร่อยในย่านต่างๆทั่วไทยและวันนี้ครับผมก็พาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านอร่อยครับที่ใครๆก็ต้องแวะเวียนมาชิมกันทุกค่ำคืนจะมีเมนูอะไรเด็ดบ้างเราไปถามกลุ่มลูกค้ากันก่อนเลยครับ
ก็มาทานนมย่างของเขาแล้วก็ส้มตำครับ
มาทานจิ้มจุ่มครับ
จิ้มจุ่มอะค่ะ
จิ้มจุ่มครับส้มตำกับเนื้อย่างแล้วก็จิ้มจุ่มครับ
จิ้มจุ่มอะค่ะ
วันนี้เราเคยกินจิ้มจุ่ม
มากินจิ้มจุ่มค่ะ
ส้มตำไทยคอหมูย่างไส้ย่าง
ทานจิ้มจุ่มค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้เรามาอร่อยกันที่ร้านจิ้มจุ่มสุทธิพร
ร้านของเราจะเป็นอาหารเป็นจิ้มจุ่มสไตล์อาหารอีสานนะครับผมร้านเราเปิดมาก็ประมาณสัก 15-16 ปีได้แล้วครับกระแสตอบรับลูกค้าตอนนี้ก็ดีขึ้นครับผมลูกค้ารู้จักร้านเรามากขึ้นเรื่อยๆครับ
ที่ลูกค้าแน่นทุกโต๊ะขนาดนี้นะครับเพราะร้านนี้เขาให้บริการอาหารในราคาที่ย่อมเยาแต่คุณภาพระดับเต็ม10เลยครับ
สำหรับเมนูจิ้มจุ่มของเรานะครับผมจะเป็นพิเศษที่น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปที่เข้มข้นแล้วก็น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มพริกสดนะครับตำเองรสชาติน้ำจิ้มนี่จะรสจัดนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับผมรสชาติ3รสนะครับ สูตรจิ้มจุ่มสุทธิพรนี่ครับผมคนที่เป็นเจ้าของสูตรแรกเริ่มเลยก็เป็นน่าจะเป็นพี่ชายครับผมพี่ชายพี่สาวนะครับผมเหตุที่ได้สูตรมาก็แต่ก่อนก็เป็น อยู่ด้วยกันนะครับผมเป็นพนักงานในร้านเขาอยู่ช่วยกันมาประมาณสัก 14-15 ปีได้ครับ
จากประสบการณ์การเรียนรู้งานจากพี่ชายทำให้พี่คิดและพี่เยาสืบทอดความอร่อยของจิ้มจุ่มสุทธิพรจนกลายเป็นเมนูยอดนิยมที่คนชื่นชอบอาหารอีสานต้องมาลิ้มลองครับแค่ผมเปิดฝาหม้อดินนะครับโอ้โหน้ำซุปที่กำลังเดือดส่งกลิ่นหอมสมุนไพรได้เป็นอย่างดีจากนั้นนะครับเราก็เติมวัตถุดิบคุณภาพที่ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เครื่องในกุ้งปลาหมึกและก็อีกสารพัดที่มีให้คุณเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอาหารอีสานมากมายที่ให้คุณได้เต็มอิ่มจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นหมี่ลวกคู่ส้มตำปูปลาร้าหมูมะนาวไส้ย่างลาบเป็ดกุ้งแช่น้ำปลาและก็อีกสารพัดเมนูครับอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนไปฟังลูกค้าเขา confirm กันเลยดีกว่า
ขอ confirm ความอร่อยของเขาส้มตำเขาอร่อยที่สุดเลยฮะ
อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มแซ่บค่ะอร่อยแน่นอนค่ะ
อร่อยฮะอร่อย
confirm ค่ะอร่อยมาก
อร่อยครับอร่อยเยี่ยมครับ
อร่อยเยี่ยมค่ะ
อร่อยมาก
จิ้มจุ่มสุทธิพรอร่อยสุดยอดครับ
ได้ฟังเสียง confirm ดังชัดเจนขนาดนี้แล้วนะครับใครที่อดใจไม่ไหวนะครับต้องฟังทางนี้ให้ดีๆครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบอาหารอีสานนะครับผมเป็นจิ้มจุ่มรสชาติอาหารอีสานก็ฝากเลยนะครับผมเชิญมาได้ที่จิ้มจุ่มสุทธิพร ร้านพี่คิดจิ้มจุ่มร้านจะตั้งอยู่ตรงซอย ประชาสงเคราะห์ซอย2นะครับผมหรือว่าถ้าเข้าฝั่งรัชดาซอย3ก็ได้ครับผมจะอยู่กลางๆซอยนะครับผมร้านเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นครับผมถึงตี 4ครับ แล้วก็ร้านจะหยุดวันที่5กับวันที่20ของทุกเดือนนะครับผม มามีที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่นำรถยนต์มามีที่จอดรถสะดวกสบายครับทางร้านดูแลให้
ถ้าพร้อมแล้วก็มาแซ่บกันได้เลยนะครับ
ก็เธอเมื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้สดใส ก็เธอที่ทำทุกอย่างให้ฉันกล้ายอมจะ